แกงคั่วหมูสามชั้นใส่เห็ดเผาะใส่หน่อไม้นะคะ น่าทานไหมคะ หมูสามชั้นนุ่มๆ รสชาติกลมกล่อม เห็ดเผาะของเรา ก็นุ่มๆ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัววันนี้คุณแม่จะพาทำแกงคั่วนะคะ แกงคั่วหมูสามชั้นใส่เห็ด แล้วก็ใส่หน่อไม้สดนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ หมูสามชั้นแม่ก็ย่าง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ ก็จะมีหน่อไม้สดนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มให้ความขมเขาออก แล้วก็สำคัญนะคะ นั่นก็คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะล้างให้สะอาด แล้วก็ต้มให้เขานุ่มก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อล้างกลิ่นของเห็ด แล้วก็ดินให้เขาออก แล้วก็จะมี กะทิ มีพริก และเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำปลา เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ กระทะตั้งไฟนะคะ แล้วคุณแม่ก็ใส่ หัวกะทิลงไปค่ะ หัวกะทิเราใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แกงคั่วแม่ก็จะเป็นแกงที่เราไม่ต้องให้กะทิเขาเข้มข้นมาก ก็จะออกกลางๆนะคะ เราผัด หัวกะทิ ให้เขา มีความร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป เราจะไม่เคี่ยวหัวกะทินานนะคะ ตอนนี้กะทิเกิดให้ความร้อนแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็มาใส่พริกแกงเลยค่ะ พริกแกงของเรา แล้วผัดพริกแกงกับกะทิ จนเขาหอมนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ เราผัดกะทิจนได้กลิ่นหอมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่ก็ใส่หมูสามชั้น ลงไปผัดกับกะทินะคะ เราก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ เมื่อกะทิกับ หมูสามชั้น ให้กลิ่นหอมนะคะ ขั้นตอนต่อไป คุณแม่ก็ใส่หน่อไม้ค่ะ เป็นหน่อไม้ที่เราต้ม เอาความขมเขาออกจนหมดนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำค่ะ เราผัด แล้วก็ผัดหน่อไม้กับหมูให้เข้ากันนะคะ แม่เติมน้ำลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเผาะนะคะ ตามที่เราต้องการเลย เราจะต้มหน่อไม้กับเห็ดเผาะและหมูจนกว่าเขาจะนุ่มนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสอีกทีครั้งหนึ่ง ตอนนี้เห็ดเผาะของเราก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ เราใส่พริกแดงจินดาแดงเขียวค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แม่จะใส่ประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าในความเค็มของพริกในพริกแกงก็จะมีความเค็ม แล้วก็มาคน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีเคล็ดลับสำคัญนะคะ เห็ดเผาะเนี่ยเราล้างให้สะอาด หลังจากเราล้างให้สะอาดเราต้องต้ม เขาออกก่อนสักประมาณ2น้ำนะคะ2ครั้ง แล้วก็ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถึงนำมาทำแกงได้นะคะ เราจะแกงหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องต้มออกก่อน ถ้าเรายังไม่ต้มพอล้างเห็ดเผาะเรามาแกงเลย เราก็จะได้กลิ่นเห็ดเผาะที่เป็นกลิ่นดินนะคะ ก็จะไม่ชวนทาน เรามาชิมรสชาติดูเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยนะคะ เห็ดเผาะของเราก็จะ นุ่มๆค่ะ แล้วหมูสามชั้นก็จะนุ่มๆน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเทปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามมาครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเมนูอร่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ